กันรอบกาย
นับวันบ้านหลังนี้ยิ่งดูลึกลับขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมอพลดก็ดูแปลกไป ไม่เหมือนกับที่หญิงพบเป็นวันแรก ดูเหมือนเขามีหลายบุคลิก บางครั้งก็นุ่มนวลอบอุ่น แต่บางครั้งก็ดูน่ากลัวเหมือนคนโรคจิตที่เก็บกด แต่อย่างไรก็ตาม หญิงกลับรู้สึกว่าหญิงจะปลอดภัยถ้าอยู่ใกล้เขา พี่ชายไม่ต้องเป็นห่วง และก็ไม่ต้องรู้ว่าหญิงอยู่ที่ไหน เพราะพี่ชายอาจจะหักหลังหญิงเอาไปบอกแม่ จะทำให้หญิงไม่สามารถทำงานเพื่อพี่ชายได้ รักพี่ชายเสมอ น้องหญิง
ตามสบาย นี่มาแต่เช้าเชียวจำผิดวันหรือเปล่าพี่กลับพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้หม่อมฉันมีสอบ เกรงว่าจะส่งเสด็จกลับไม่ได้ ก็เลยมาเสียแต่วันนี้พะยะค่ะ ขอประทานอภัยด้วยนะพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกคนกันเองไม่เห็นต้องมีพิธีรีตรองอะไรเลย
เออแต่ว่าหม่อมฉันมีเรื่องมาขอรบกวนองค์ชายด้วยนะพะยะค่ะอืมคืออยากจะฝากจดหมายไปให้หม่อมแม่
อ๋อโถ่เอ้ยได้สิเรื่องแค่นี้เอง
อีกเรื่องนะพะยะค่ะคือหม่อมฉันอยากจะฝากองค์ชายช่วยดูแลน้องหญิงอุมารังสีแทนหม่อมฉันด้วยนะพะยะค่ะหม่อมฉันเป็นห่วงน้องมาก
เข้ามาได้ไงฮะเจ้าเหมียว มาอยู่ตรงนี้ได้ไง เจ้าเหมียว ขึ้นมาอยู่ที่นี่ได้ไงฮะ
รีบๆทำเลยเดี๋ยวต้องไปที่คอกม้าอีกเร็ว
จ้าให้มันมีเรี่ยวมีแรงหน่อย
ไนมัน นี่แมวใคร
แมว
แมวบ้านนี้เองอะครับ
อ้าวพ่อ แมวมันอยู่ในบ้านก็ต้องเรียกแมวบ้านสิพ่อ พ่อเนี่ยชอบตอบแบบกำปั้นทุบดินเขาก็หาว่าไม่มีการศึกษาหมดหรอก
โอ้โหมึงนี่ฉลาดจริงๆนะเนี่ยฉลาดจริง
ๆขอโทษ
เออ
ที่ตั้งกว้าง ทำไมฉันเห็นปลูกดอกไม้กันแค่ตรงนี้ล่ะ แล้วก็ต้องช่วยกันปลูกทั้งสามคนด้วย แปลก
อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่า สามัคคีคือพลังนะครับ
เออนี่เมื่อคืนนี้เนี่ย
อ๋ออย่าอย่าถามนะครับว่าได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ไอ้มิ่ง คุณจะด่ามึงว่าไงดีวะเนี่ย
โอ้ ก็ด่าว่าลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน โง่เง่าปัญญาอ่อนครูเขายังไม่ทันถามอะไรชิงตอบก่อนซะแล้ว
ใช่ แสดงว่ามีพิรุธ
โอ้ไม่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 
ไอ้มิ่ง ไปเก็บขี้ม้าเลยไปมึงไป
โอ้โหพ่อ
ไป
ยังขุดไม่เสร็จเลย
โถ่ สมน้ำหน้า ไปซะได้ก็ดีเนาะพ่อเนาะ
มึงด้วยเมือง ไปเก็บขี้ม้า
จ้ะพ่อจ้ะ
ในมัน
ไอ้มัน มึงไปเก็บขี้ม้าด้วย เออครูครับผมไปเก็บขี้ม้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวสิในมัน คือว่า เอาแล้วดอกไม้ไม่ปลูกแล้วเหรอ
ท่าทางไม่น่ามาเป็นครูสอนเด็กเลย แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ดูดีมากๆผิดกับคนธรรมดา กิริยามารยาทก็ดูดียังกับผู้ดีมีสกุล
แกอาจจะเป็นผู้ดีตกยากมั้ง
เออน่าจะใช่ ดูเสื้อผ้าเข้าของใช้ของแกสิหรูหราทั้งนั้นเลย
อืม หรืออาจจะไม่อยากเปิดเผยให้เรารู้ว่าแกเป็นใคร
หรือว่า แกจะเป็นตำรวจแอบมาสืบ
หุบปาก ฉันจะพูดมากเกินไปแล้วนะ มันจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่มันจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นานหรอก
แกรู้ได้ยังไง ดูคุณท่านถ้าจะชอบครูคนนี้เป็นพิเศษนะ ขนาดหนีงานไปทั้งวันคุณท่านยังไม่ว่าอะไรเลย และแถมพอหนีไป คุณท่านก็ไปตามกลับมาอีก
ก็นั่นน่ะแหละ ยิ่งคุณท่านชอบมันมากเท่าไหร่ อายุมันก็ยิ่งสั้นเร็วมากขึ้นเท่านั้น
ลูกแม่ต้องเข้มแข็งนะจ๊ะ ลูกแม่จะอ่อนแอไม่ได้ วันหนึ่งลูกจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งมันควรจะเป็นของลูก แม่จะช่วยลูกกำจัดศัตรูของลูกทุกคนนะจ๊ะ
ค่ะนางฟ้า
คุณกัญญาคะ
มีอะไร
คุณท่านเชิญค่ะ
คุณพี่มีธุระอะไรกับน้องเหรอคะ
นั่งลงสิ มีคนเอาศพแมวไปห้อยไว้ที่ห้องครูมา
ตายจริง ใครกันคะที่กล้าทำเรื่องโหดร้ายแบบนั้นนะคะ
พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน พี่ถึงเรียกเธอมาถามไง เห็นอะไรผิดปกติบ้างไหม
ไม่เห็นนี่คะ พอดีน้องเข้านอนแต่หัวค่ำ
ที่ว่าเธอเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำแล้วงั้นเหรอ
พวกเธอ ทำความสะอาดห้องครูมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาศพแมวไปทิ้งไกลๆล่ะ อย่าทิ้งไว้ใกล้ครัวอีกเดี๋ยวกลิ่นมันจะโชยเข้าครัว เหมือนคราวก่อน
คุณแช่มพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง เคยเกิดเรื่องแบบนี้ในบ้านเราด้วยเหรอ
มันมักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสมอ ทุกครั้งที่ มีคนแปลกหน้าเข้ามาค่ะ
แล้วทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องเลยล่ะ
เพราะว่าดิฉันไม่อยากให้คุณหมอไม่สบายใจ ดิฉันคิดว่า น่าจะเป็นฝีมือของ คุณประวิน
พอที ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้พูดถึงเขาอีก